สวัสดีค่ะ วันนี้ โมเมนต์ ชาแนล เราจะมาทำความรู้จักเมืองศรีสัชนาลัยเบื้องต้นกันค่ะ เมืองโบราณศรีสัชนาลัยนั้น เดิมชื่อว่าเมืองเชลียง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสัชนาลัย ในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงขึ้นครองกรุงสุโขทัย และได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ เป็นศูนย์กลางการปกครองแทนเมืองเชลียง อีกอย่างค่ะเมืองเชลียงก็เคยถูกพูดถึงในละครเรื่องหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ราวปีพุทธศักราช 2544 ในเรื่องทายาทอสูร ซึ่งเป็นช่วงต้นของละครค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าทุกท่านคงเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว ซึ่งแอดก็อยากบอกว่าเมืองนี้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งในยุคปัจจุบันนั้นก็ตั้งอยู่บริเวณภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ต่อมาเมืองศรีสัชนาลัยนี้ก็เป็นหนึ่งในเมืองศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย อยู่ร่วมกับเมืองสุโขทัย ใช้ระบบการบริหารบ้านเมืองในลักษณะเมืองคู่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ยังปรากฏให้เห็นร่องรอยของความสำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย โดยได้รับการยกย่องให้มีศักดิ์เทียบเท่าเมืองสุโขทัยค่ะโดยเรียกว่านครสองอัน ซึ่งการเรียกขานชื่อนั้นก็มักเรียกชื่อเมืองคู่กันเสมอค่ะ โดยปัจจุบันศรีสัชนาลัยเป็นชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย แต่ตัวเมืองเดิมของศรีสัชนาลัยสมัยสุโขทัยนั้น ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของอำเภอศรีสัชนาลัย กับอำเภอสวรรคโลก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีแม่น้ำยมไหลผ่าน เมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองลูกหลวงที่มีความสำคัญรองลงมาจากเมืองสุโขทัยโดยมักเป็นเมืองที่ประทับของพระมหาอุปราช ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญรองจากพระมหากษัตริย์ หรือพระอนุชาของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ ซึ่งก็เป็นเมืองที่ปกครองโดยเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในสมัยสุโขทัย เมืองศรีสัชนาลัยนี้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากเมืองโบราณสุโขทัย อันเป็นราชธานีของอาณาจักรไปทางทิศเหนือราว 50 กิโลเมตรค่ะเมืองศรีสัชนาลัย มีความสำคัญด้านความมั่นคงของอาณาจักร และเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาจนถึงอาณาจักรอยุธยา โดยเฉพาะในรัชสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เมื่อมีการเกิดสงครามแย่งชิงเมือง ระหว่างสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา กับพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนา ทรงใช้เมืองศรีสัชนาลัย เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการป้องกันการรุกรานจากแคว้นล้านนา ศรีสัชนาลัยตกอยู่ภายใต้กรุงศรีอยุธยา ต่อมากรุงศรีอยุธยาก็เรียกเมืองนี้ว่าสวรรคโลก เมืองศรีสัชนาลัยนั้นมีภูเขาทอดผ่านกลางเมือง มีคูน้ำและกำแพง3ชั้น โดยกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงอย่างแข็งแรงค่ะ บริเวณเทือกเขาด้านตะวันตกก็มีคันดินอยู่หลายแห่ง โดยช่วยชะลอน้ำหรือบังคับน้ำไม่ให้ไหลเข้าเมือง ส่วนในแม่น้ำยมนั้นก็มีแนวฐานเขาเตี้ยๆที่ทอดผ่านลงไปในแม่น้ำเรียกว่าแก่งหลวง ซึ่งเป็นเกาะแก่งที่กั้นกลางแม่น้ำ โดยเชื่อกันว่าในอดีตคงเป็นแหล่งอาหารสำคัญของเมืองค่ะ เพราะปลาจะมาชุมนุม มีปลาชุกชุมอยู่บริเวณนี้และบริเวณนอกกำแพงเมืองเก่าศรีสัชนาลัย ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั้น ก็จะเป็นเมืองเก่าที่เรียกว่าเชลียง ก่อนที่ต่อมาจะย้ายหรือขยายเมืองออกไปค่ะ ในขณะที่ล้านนาเรียกเมืองนี้ว่าเชียงชื่น จากหลักฐานการสำรวจทางโบราณคดี พบว่าบริเวณพื้นที่บริเวณนี้ มีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ผ่านความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมมาหลายยุคสมัยต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่วัฒนธรรมทวารวดี ผ่านมาสู่ยุคอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งพบหลักฐานทางสถาปัตยกรรมมากมายค่ะ ที่เป็นเทวสถานสมัยขอม ซึ่งอยู่ในตัวเมืองดั้งเดิมก่อนยุคสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ก่อนมีการขยายเมืองไปทางทิศเหนือ และสถาปนาเมืองศรีสัชนาลัยใหม่ขึ้นในสมัยสุโขทัยค่ะอีกอย่างค่ะ ก็ยังมีการพบเตาเผาภาชนะที่เมืองโบราณสุโขทัย ซึ่งก็คือเตาทุเรียงค่ะ ส่วนเมืองศรีสัชนาลัยเอง ก็มีความสำคัญในฐานะแหล่งผลิตเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัย ต่อเนื่องถึงสมัยอยุธยาค่ะ และก็ยังมีหลักฐานจากแหล่งเรือจมในอ่าวไทย พบเครื่องสังคโลกจากเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งศรีสัชนาลัยนั้น ก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเครื่องถ้วยสังคโลกขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบนอกกำแพงเมือง ในบริเวณที่เรียกกันว่า เตาป่ายาง และเตาเกาะน้อยซึ่งการสำรวจขุดค้นทางโบราณคดี ทำให้พบเตาเผาเครื่องถ้วยสังคโลกโบราณจำนวนมาก ในบริเวณพื้นที่ริมแม่น้ำยม เป็นหลักฐานยืนยันถึงความสำคัญของเครื่องถ้วยประเภทนี้ ในการค้าระหว่างสุโขทัยและภูมิภาคโพ้นทะเลเมื่อครั้งอดีตค่ะ การผลิตเครื่องปั้นดินเผาจากเมืองศรีสัชนาลัยนี้สันนิษฐานว่าได้รับวิทยาการมาจากเครื่องถ้วยเขมรมาก่อน แล้วต่อมาจึงได้รับแบบอย่าง และเทคนิคการผลิตเครื่องสังคโลกจากเครื่องถ้วยจีน ซึ่งนอกจากเครื่องถ้วยสังคโลกแล้ว ทรัพยากรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของศรีสัชนาลัยก็คือของป่าค่ะ โบราณสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย ก็เช่นแหล่งเตาสังคโลก วัดเจ้าจันทร์ วัดชมชื่น วัดช้างล้อม วัดนางพญา วัดสวนแก้วอุทยานน้อย วัดเขาพนมเพลิง วัดเขาสุวรรณคีรี วัดเขาใหญ่ล่าง วัดเจดีย์เจ็ดแถว และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเชลียงค่ะ วันนี้แอดจะขอยกเอาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเชลียง มาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกันพอสังเขปค่ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเชลียง ตั้งอยู่บริเวณเขตเมืองเดิม คือเมืองเชลียง มีพระปรางประธานแบบอยุธยาตอนต้น สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวรัชสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา หน้าบันมีภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติ ส่วนด้านบนของซุ้มประตูทางเข้า ทั้งทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก มีปราสาทหลังเล็กๆ ที่เรียกว่าปราสาทเฟื้อง ยอดปราสาทมีรูปใบหน้าบุคคลสี่หน้า และในซุ้มจระนำที่เรือนธาตุทั้งสี่ด้าน มีรูปบุคคลทรงเครื่องอย่างเทวดา มีกรอบซุ้มแบบหน้านาง อิทธิพลศิลปะลังกา ที่ฐานมีรูปนางอัปสรฟ้อนรำ สันนิษฐานว่าน่าจะได้แบบอย่างมาจากปราสาทเขมร สมัยบายนค่ะ เครื่องทรงและท่าทางของนางอัปสรที่ฟ้อนรำอยู่นั้น ก็แสดงถึงรูปแบบศิลปะของเขมรค่ะ จากการขุดค้นก็ได้พบเศษกระเบื้องเชิงชายศิลปะเขมรแบบบายน ซึ่งสันนิษฐานว่าก่อนจะมาเป็นพระปรางองค์นี้นั้น อาจเคยเป็นปราสาทศิลปะเขมรบายนมาก่อน แล้วอาจมีการสร้างเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูม ครอบทับอีกที และจนเมื่อถึงรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าดินแดนเป็นของอยุธยาแล้ว ก็สร้างพระปรางครอบทับแบบที่เราประจักษ์แก่สายตากันในปัจจุบันค่ะส่วนวัดอื่นๆ หรือรายละเอียดเชิงลึกไว้จะมานำเสนอในโอกาสถัดไปค่ะ ซึ่งเมืองศรีสัชนาลัยนั้นเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาเป็นอย่างดี โดยกรมศิลปากร และมีการบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ โดยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย พร้อมด้วยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 15 เมื่อปีพุทธศักราช 2534 ที่เมืองคาเทจ ประเทศตูนิเซียค่ะ และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเมืองศรีสัชนาลัยโดยรวม ซึ่งแอดก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะได้รับข้อมูลที่น่าจะเป็นไกด์ไลน์สำหรับการศึกษาเพิ่มเติมค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม หากทุกท่านมีประเด็นใดที่อยากให้เสริม หรืออยากจะให้แอดนำเสนอเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นไหนของเมืองศรีสัชนาลัย อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม